สองกระบอกเลยสองบอกสองบอกเอาตัวไหน ตัวเต้ามันเลย เดี๋ยวมันอยู่ไหนเจ้า ดูไอ้ตัวเก้ามัน ตัวนี้
ตัวเก้าตัวเก้า
เดี๋ยวอยู่ไม่เน่งดิ อุ้ย ไอ้มันเจอกันน้ำ เรียกไปเลยนะ ดูนูตาว่านูตัวนั้นยุ่มปูน ยุ่มปูนเติบไปตัวนั้น ยิงเบงหัวเลยนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่
มันเดี๋ยวนะ ลงมา
กำลัง สูงรุ่งรุ่งเร่งรุ่งกิน
ต้องตัวเต้ากันนะ ไอ้นี่จำตกเต็มหวานลงนะ
รุ่งรุ่งรุ่ง เราหลิงหัวนะ แล้วมันลอยขึ้นเอาแบบชัวร์ๆวะ เต้านะ อยู่ไหนดีอยู่ไหนดี ให้มันอยู่ไหนก่อน <laughs> กวนจังไอ้ตัวนั้น ไปแล้วไปแล้ว เอาดูดิ
ได้เร็วบิว ได้เร็ว
เลย ประมาณ รู้เรื่องอะไร รู้เรื่อง ไอ้ปืนเก้าเกม ไอ้ปืนเก้าเกม
เรือตกกันนะ
มัน เหลือก็ได้เงาตัวต้าตัวเย็ด
เต้า
อ๋อคืนนี้เนาะ
ไม่อยากโหลเรือ
ตัวกันได้ยิงเลย
ไม่ได้ยิงเลย
โอ้ป่ามาร่องป่ามาร่องบก
ก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยว ต้องเรียงกันนิด ยิงไม่นี่เลยแบบไม่ นึกว่าไม่ตกไม่ให้รุดอยากลบเลย
จุดจากมานี่ได้หลุดต้นไปได้เลย
ตัวข้าวนี้ กวนนี่ ตัวข้าวอันนั้นนะ
ตัวเก้ากับเก้า
ไปแล้ว ไอ้โลน ตกลงเป็นลังเลย
โอ้ยมันที่ไปใจรอ เหม็นนัก
บนตัวกันนะ เชื่อว่าปื้อ ได้
ตัวนี้ลงเป็นลังเลย
เราตัวนี้อยู่
เออตีเดียวจ้ะ
เออมันรู้ก็คือ
ตีเหนียวมันเดี๋ยวนึง
โอ้ยร้อยอันนี้ตัวนี้ ที่ไหนนะที่ไม่เหมือน
เหมือนปลาเรดเลย
โอ้อันนี้
ปลาการ์ตูน เตียนปั่น ดีตัวนี้ตัวลัง ล้อขึ้นมาตะกี้ขึ้นมาตะกี้ปลา โอ้ยตัวมันบังอยู่ น้อย
น้องมันตู้กันเลยน้ำมันลึกเลย
กำวัว
แต่กูนั่นเรื่องว่าตอนนี้
อะไรตัวเท้ามัน
ตัว
มัน
นั่นนะ
ตัวนั้นลงเลย ไปเร็วไปเร็วนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ตุก
ตกตกตก
ติดกลองไม่ตกเลย
<laughs>
กูจำหมด โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวเราเรียกตัวเติบ ดูที่ชมพูดูที่ชมพูนู้น อันนี้มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พอลงยิ้มกองมาอย่ามา
เลือกตัวใหญ่สักนิด
กองได้เลย
อุ้ย หนึ่งแผ่น <laughs> ดู ทวน ที่หวน โอ้ยไม่เล่นเที่ยวโกนวนละ ไม่ เล่นเที่ยวโกนวนละ มันรู้มัน
เร็วมันขาวลง
ตัวได้งั้นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอตัวก้าวมันเหมือน ตัวก้าวมันแบบว่า หันกลางหันกลางหันกลาง เดี๋ยว มาเกิน นกเลย เข้า โลกเลย <laughs> ลงเป็นแมงวัวเลย
เหม็นนะ
โอ้ยหลับ
เกากลางเป็น
นี่ปลาบึกอยู่ไหม
โยโยโย
อยู่เนาะ อ๋อได้กับมันรอพวกนี้จริงไงนี่กัน
ใส่รอยพ้นอะไรนี่ ได้ไหม
เร็ว
อันนี้ปลามัน
วันนี้ไม่รู้
เพิ่งมีการสื่อใส่เยอะใส่เยอะอย่างไม่ออกแกล้ง
ตัวเปลือกนี่ช่วยดีตัว
ดูตัวใหญ่ดู ตัวใหญ่นั้น ขึ้นมา ลิงโร่แล้วขึ้นมาดู โอ้ยดำลึก
ดู
ตัวใหญ่นั้นนะ
ตัวขึ้นมาที่ขึ้นมาที่ ขึ้นมาที่
<laughs> เลียวเลียว
ไม่รู้
หาอะไรยึดเลย
นั่นเลยกลางเตือนพอดี
เดี๋ยว
เย็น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 อุ้ย
มันบังเว้ย ไม่ เล่นดิวบ้าดิ เฉียวไปห้างไว้ แม่นเกิน
เราอยากตัดอยู่ตวงเนี่ยเราเนาะ
ตัวไง
ตวง
เคยตัวไง
ลงหาตวงเราที่
ได้ตัวนี้นี่นะ โอ้ไม่รู้นี่เว้ยไม่รู้เว้ย
<laughs> ได้อย่างเดียว เอาตัวเย็ด ไหนอะตัวเย็ด
ได้เบอร์เลยแต่ยัง
พอได้เป้าเกลือ <laughs> เท้าแรงที่การทำ <laughs> ดูตัวใหญ่เลยไปดูเลย ไอ้ตัวนั้น นี่มันเล่นใจนี่ แหล่ตัวนู้นตัวนู้นลอย ไปลอยอยู่ไกลนู้นมัน <coughs> มันปิดลาวแต่เดี๋ยวพอมันอยู่ลึก ขึ้นมา เล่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 นี่ผมมีอีนี่พอดี ดีด ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ไม่โอ้ไอ้ตัวจริงมาดิ ไอ้ตัวนั้นนะ ไกลนะ
ไอ้จ้า
สูงเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันเนี่ย
เลย เล่นต่างกลองเลยขึ้นบนล่างเลย
มันกำลัง นั่นผมเล่นกำเร็วนะว่าอยู่ไกลเพื่อลูกดอกมันตกกันแล้วน้อย
อ้วนมาเอาปลา
ก็ได้เดียวไม่ต้องยิงเลยได้ก็ได้
<laughs> นี่อะไรกินตัวดองตัวเปลี้ยก้าว
มั่นใจ
<laughs> หายเลย อยู่ลึกกาไม่ตก เราอยู่รุ่งกันไปอยู่รุ่งปุ๊บแต่ว่าเราเจือปุ๊บกำลังหมด โอ้ย ไอตัวอันดอนจังวะ มันดอนจริงๆโอดซี่เร็วนี่ โอ้ เฮ้ย แต่กูมาดามตัว
ตัวยังไม่ตัว